สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางครับในช่องช่างโจ๊ก ลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู 4 เทคนิคการเชื่อมเหล็กบางนะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับเป็นโครงโต๊ะสไตล์ loft นะครับโดยปกติทั่วไปงานเฟอร์นิเจอร์เขาก็ไม่ได้ใช้เหล็กหนามากนะครับผมนี่เป็นเหล็กกล่องนะครับ3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับผมขนาดความหนานะครับ 1.2 มิลนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเชื่อมนะครับว่าเหล็กบางแบบนี้นะครับผมมีวิธีเชื่อมยังไงให้เชื่อมง่ายสวยแล้วก็ไม่ทะลุนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละข้อกันเลยนะครับผมมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับไป อันดับแรกเลยที่เพื่อนๆจะถามนะครับก็คือตู้เชื่อมนะครับเราจะปรับไฟเท่าไหร่ดีนะครับผมอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับตู้เชื่อมแต่ละตู้มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันแล้วก็รายละเอียดต่างๆอย่างเช่นไฟบ้านของท่านนะครับเชื่อมเวลากลางวันกลางคืนนะครับผมกระแสไฟที่ได้มามันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราใช้ความรู้สึกเป็นหลักนะครับแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับงานเชื่อมเหล็กบางนะครับให้ปรับไฟไปที่ประมาณอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 100 ไม่เกินนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มันแรงไปหรือมันเบาไปยังไงเราค่อยปรับลดลงปรับเพิ่มขึ้นนะครับวิธีสังเกตนะครับมันแรงไปยังไงเบาไปยังไงนะครับเวลาที่เราเชื่อมนะครับเราจี้ลงไปที่ชิ้นงานนะครับ แล้วมันไม่ spark นะครับหรือว่ามัน spark แต่ว่ามันดูดติดเลยนะครับดูดเชื่อมติดกับชิ้นงานเลยนะครับผมให้เพื่อนๆสันนิษฐานไว้ก่อนครับว่าไฟเบาไปก็ค่อยๆเร่งไฟมาทีละนิดค่อยๆเพิ่มมานะครับถ้าเกิดไฟแรงไปนะครับเวลาที่เราจี้เนี่ย มันจะติดง่ายนะครับผม spark ง่ายแต่ว่ามันจะทำให้ชิ้นงานเกิดความร้อนเหล็กที่มีความบางมันจะทำให้ทะลุได้ง่ายนะครับผมเราก็จะต้องปรับเบาไฟนะครับโดยหลักๆสำหรับข้อแรกก็จะประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดตู้เชื่อมรายละเอียดสายความยาวสายเชื่อมความยาวสายดินนะครับผมก็เกี่ยวข้องทั้งหมดความรู้สึกเป็นหลักนะครับผมในการที่จะปรับไฟนะครับ ตู้ใครตู้มันนะครับเราจะรู้ใจ ตู้นั้นได้ดีที่สุดนะครับผม สำหรับข้อที่2นะครับผมก็เป็นลวดเชื่อมนะครับโดยปกตินะครับการเชื่อมเหล็กบางนะครับเราจะใช้ลวดเชื่อมตั้งแต่ 2.6 มิลนะครับลงมานะครับ 2.0 มิลนะครับก็ใช้ได้นะครับผมที่มีขายโดยทั่วไปนะครับก็จะ 2.6 กับ 2.0 ถ้าใครไม่สามารถที่จะเชื่อม 2.6 ได้ก็ต้องไปหา 2.0 มาเชื่อมนะครับผมแต่ถ้าเชื่อมชำนาญแล้วขนาด 2.6 ก็ถือว่าเชื่อมได้นะครับขนาดของลวดเชื่อมก็มีผลต่อการปรับไฟเช่นกันนะครับยิ่งลวดเส้นเล็กมันก็ต้องใช้ไฟเบาลงนะครับในการเชื่อมนะครับผมข้อที่3นะครับข้อนี้ส่วนใหญ่แล้วมือใหม่มักจะมองข้ามไปนะครับผมการเจียนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับการเจียประกอบชิ้นงานนะครับผมระหว่างตัวชิ้นงานทั้ง2ชิ้นเนี่ยมาชนกันนะครับแล้วเราจะเชื่อมนะครับผมมันจะต้องเจียให้มันเข้าปากเข้ามุมให้ได้พอดีให้มีช่องว่างน้อยที่สุดนะครับมันจะทำให้เราเชื่อมได้ง่ายนะครับยิ่งห่างเท่าไหร่นะครับมันก็ทำให้เราเชื่อมยากขึ้นมีโอกาสทะลุมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญนะครับผมอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับส่วนข้อที่4นะครับก็เป็นวิธีการเชื่อมนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำในข้อที่4กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมลวดเชื่อมทั้งขนาด 2.6 นะครับผมแล้วก็ขนาด 2 มิลให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราดูเลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราจะทดลองเชื่อมลวดเชื่อมขนาด 2.6 ในรอยเชื่อมนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับการเชื่อมในรอบแรกกับรอบที่2มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับในรอบแรกเนี่ยผมจะแต้มแล้วก็ยกแต้มแล้วก็ยกเร็วนะครับผมแต่ในรอบที่2นะครับผมจะแต้มแล้วก็ทิ้งไว้นานกว่านะครับประมาณเสี้ยววินาทีนะครับผมถ้าสังเกตดีๆจะรู้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้รอยเชื่อมมันใหญ่กว่าเดิมนะครับสาเหตุที่ทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าในครั้งแรกนะครับเราเชื่อม หนึ่งรอบไปแล้วนะครับตัวเหล็กบริเวณเนี้ยมันรอยแผลรอยเชื่อมเนี่ยมันหนาขึ้นนะครับสามารถที่จะเชื่อมจี้ไฟได้นานขึ้นนะครับโดยไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูอีกครั้งที่หัวนี้นะครับเดี๋ยวดูในรอบแรกก่อนนะครับผมจะเชื่อมจี้มาทางสันเหล็กตรงนี้นะครับสันเหล็กบริเวณนี้เพราะว่าตัวสันเหล็กตรงนี้มันมี เนื้อเหล็กที่หนากว่าเยอะกว่านะครับถ้าเราจี้หนักไปทางไอ้ตัว เหล็กที่เราตัดมาเนี่ยตรงที่เราตัดมันบางนะครับมันจะทำให้ทะลุได้ง่ายนะครับจี้เหล็กฝั่งนี้นะครับเพื่อให้น้ำเหล็กละลายไหลไปติดกับเหล็ก ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่ามันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับผมถ้าจะนับมันก็นับไม่ถึงหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องใช้ความรู้สึกนะครับ วิธีสังเกตนะครับ เวลาเราเชื่อม ถ้าตรงไหนมันทะลุหรือว่ามันไม่ติดนะครับสีไฟมันจะแดงแตกต่างจากตรงที่ติดเลย มัน จะสว่างกว่านะครับ มันจะรู้เลยว่ามันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อม ปิดรอยตรงนี้ก่อนเราค่อยเดินในรอบที่2นะครับ โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินรอบที่2สังเกตว่า ผมจะแช่ลวดเชื่อมไว้นานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ แผลพวกที่เป็นตามดเป็นรูๆแบบนี้นะครับ บางทีมันก็เกี่ยวกับพวกลวดเชื่อมด้วย เกี่ยวกับกระแสไฟด้วย เกี่ยวกับตู้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนว่าการเผาไหม้การเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่สมบูรณ์นะครับผม มันก็จะเป็นรูๆแบบนี้นะครับ แต่ว่างานประเภทนี้เราเจีย อยู่แล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม แต่ถ้าเป็นงานประเภทโชว์รอยเชื่อมเอาแข็งแรงนะครับหรืองานที่มีการตรวจ QC นะครับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำของเราเองนั้นได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองการเชื่อมด้วยลวดเชื่อมขนาด 2.0 มิลกันบ้างนะครับ 2 หัวนี้นะครับผมเดี๋ยวหัวนี้ผมจะเชื่อมให้ดูแล้วก็อีกหัวหนึ่งก็เดี๋ยวเชื่อมแล้วก็อธิบายให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเบาไฟลงมาก่อนนะครับ ประมาณสัก 60 ก่อนนะครับ เดี๋ยวแรงไปเบาไปเดี๋ยวเรามาปรับเพิ่มลดกันอีกทีนะครับผม ถ้าลักษณะนี้คือไฟน่าจะเบาไปจี้แล้วติดจี้แล้วไม่ spark นะครับ แรงไป โอเคครับผมวิธีการเชื่อมนะครับรอบแรกกับรอบที่2ก็คล้ายๆกับ 2.6 มิลนะครับแต่มันจะยากนิดนึงถ้าเราประกอบชิ้นงานแล้วร่องมันห่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเจียให้สนิทจริงๆนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมไปทาง จากสันเหล็กลงมานะครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ จะสังเกตเห็นว่า เวลาที่ผม แต้มไปเนี่ยพอผมยก ปลายลวดเชื่อมแล้วนะครับ ผมจะยังไม่จิ้มลงไปทันทีนะครับผมก็จะรอนิดนึงนะครับรอให้ ตัวเหล็กที่เราเชื่อมไปเมื่อสักครู่เนี้ย มันเย็นลงนะครับผมเราก็สังเกตจากสีนะครับถ้าสีตอนแรกมันยังแดงอยู่เรายังไม่แต้มซ้ำลงไปนะครับรอให้มันเปลี่ยนเป็นสี ให้เปลี่ยนเป็นสีเหล็กปุ๊บเราค่อยแต้มไปนะครับเพราะว่าให้ความร้อนมันลดลงก่อนนะครับค่อยเดินเม็ดต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้มันทะลุนะครับ ตรงนี้มีรอยทะลุนิดนึงเดี๋ยวเราซ่อมนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินในรอบที่2แช่นานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เท่านี้เองครับผมทำการ ขัดแล้วก็ทำการเจียนะครับก็จะสวยงามนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมนี่เป็น4ขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่1นะครับตู้เชื่อมนะครับการปรับไฟปรับยังไงนะครับขั้นตอนที่2นะครับลวดเชื่อมเลือกลวดเชื่อมขนาดไหนนะครับ 2.6 2.0 นะครับเราก็สาธิตวิธีการเชื่อมให้ดูนะครับขั้นตอนที่3นะครับผมการเจียให้ชิ้นงานทั้ง2ชิ้นแนบสนิทให้เกิดร่องห่างน้อยที่สุดนะครับมันจะทำให้เราเชื่อมได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับการเชื่อมนะครับเชื่อมอย่างไรนะครับการแต้มอย่างไรนะครับรอบที่1ทำยังไงรอบที่2ทำยังไงวิธีการเชื่อมนะครับเชื่อมจากส่วนไหนของเหล็กให้ละลายไปหาส่วนไหนของเหล็กมันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเอามาฝากทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเทคนิคนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามทฤษฎี 100% นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นช่างที่ มีใบ cer หรือว่าผ่านการทดสอบผ่านเกณฑ์ผ่านอะไรมานะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้ DIY ช่างบ้านๆนะครับหรือว่าช่างที่หากินทั่วไปรับเหมาสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับผมหากินเลี้ยงครอบครัวได้ไม่มีปัญหานะครับผมสวัสดีครับผมช่างโจ๊ก ลำปางครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างโจ๊ก ลำปางแล้วก็เพจช่างโจ๊ก ลำปางด้วยนะครับ